เมื่อพร้อมรับ จักรวาลจะเริ่มส่งมา เสียงเบาๆของลมหายใจเรา คือจังหวะที่จักรวาลกำลังฟังอยู่เสมอ หลายคนภาวนาขอสิ่งดีๆ แต่ยังปิดประตูหัวใจของตัวเองอย่างหนาแน่น กลัวผิดหวัง กลัวเสียใจ กลัวไม่สมหวังอีก แต่รู้ไหม จักรวาลไม่เคยปิดกั้นใครเลย แค่ถามกลับมาเบาๆว่า เธอพร้อมจะรับหรือยัง เมื่อเราเริ่มปล่อยความกลัว เริ่มเชื่อว่าฉันคู่ควรกับสิ่งดีๆ พลังของเราจะเปลี่ยนทันที เหมือนคลื่นสัญญาณที่ชัดขึ้น และสิ่งที่เราขอจะเริ่มเคลื่อนมาหาเราอย่างเงียบๆ บางทีสิ่งที่เรารอไม่ได้มาช้าเลย แค่เรายังไม่พร้อมรับเท่านั้นเอง ดังนั้นวันนี้แค่หายใจเข้าเบาๆ แล้วพูดกับตัวเองว่า ฉันพร้อมแล้วที่จะรับสิ่งดีๆจากจักรวาล เพราะเมื่อใจพร้อมรับ จักรวาลจะเริ่มส่งมาทันที ฉันJinchuพูดให้แล้วนะ